สวัสดีครับ ผมนายชาญยู วชิรลำพูนอยู่ม สี่ทับห้าเลขที่ยี่สิบสี่ครับ
สวัสดีครับผมนายกิติครับพิลานนท์อยู่ม สี่ทับห้าเลขที่สามสิบครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ วงศ์สังสอนอยู่ม สี่ทับห้าเลขที่ยี่สิบแปดครับ
สวัสดีครับผมนายกิติยศวิหารดีมสี่ทับห้าเลขที่ยี่สิบสามครับ
นี่คือศิลปะสถาปัตยกรรม ที่มีชื่อว่าสักการะเจดีย์แปดเหลี่ยม ซึ่งผู้สร้างได้บรรจุอธิธาตุมารดาเอาไว้ และได้สร้างพร้อมกับอุโบสถ
และนี่คือสถาปัตยกรรมแห่งหนึ่งที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่สาม เมื่อวัดสมุหประดิษฐารามสร้างเสร็จได้นำถวายเป็นพระอารามหลวง สร้างเสร็จในพศสองพันสี่ร้อยสี่ หน้าบันมีตรารัชกาลที่สาม และลวดลายดอกไม้ สิงห์และสัญลักษณ์มหาดไทย
และนี่คือกำแพงแก้วด้านหน้าพระอุโบสถที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีน
และนี่คือประตูทางเข้าพระอุโบสถ มีลวดลายเสี่ยวกาลอยู่บนบานประตู เป็นบานทวารแบบจีน ยืนบนหลังสิงโต และนี่คือประติมากรรมของวัดสมุหะ ที่แสดงให้เห็นถึงการละเล่นในอดีต เช่น ตะกร้อ ขี่ม้าส่งเมือง และการเล่นเพลงของชายหญิง และนี่คือภาพของพระสมุทรโฆสะและนางพินทุมาดี บรรทมอยู่ในปราสาท มีวิทยาธรตนหนึ่งได้ขโมยลูกแก้ววิเศษไป
และนี่คือใบสีด้านข้างอุโบสถ มีทั้งหมดแปดอัน
และนี่คือสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่สามลืม และนี่คือพระ และนี่คือสถาปัตยกรรมแห่งหนึ่งที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่สาม เมื่อวัดสมุหประดิษฐารามสร้างเสร็จได้นำถวายเป็นพระอารามหลวง สร้างเสร็จเมื่อสอง
สองพันสี่ร้อยสี่
และนี่คือสถาปัตยกรรมแห่งหนึ่งสร้างขึ้นในพศมันรัชกาลที่สามไม่ไม่
และนี่คือทางเข้าหน้าประตูพระอุโบสถ
จ้าปะละคนมองกูเต็มตลาด ไม่ดังแต่พอขนาดสาวๆกูเต็มกระจา